ครับ อันนี้เป็นไก่สูตรที่ผมจะทำขายนะครับ ไม่อมน้ำมันนะครับ อมเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นลูกค้าในอนาคตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ข้างในนี่เนื้อนุ่มมากนะครับ รสชาติพอดีมาก แล้วก็กรอบนะครับ หนังนี่กรอบลอกเหมือน เหมือนอะไรเป็ดเขาเรียกเป็ดอะไรนะ เป็ดอะไรที่หนังมันลอกๆนั่นแหละครับผม วันนี้พิเศษสุดนะครับสำหรับใครที่อยู่ละแวกไม่ไกลจากช้างคานมากนักนะครับ วันนี้ผมขายพิเศษน่องใหญ่มากครับ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ดูฝ่ามือผมนะครับ นี่คือเป็นน่องไก่เลยนะครับ สิบ บาทเท่านั้นครับ เฉพาะวันนี้นะครับ เหลือสามน่องนะครับผม จะได้เอาไปชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้าถ้าถูกใจในรสชาติ ค่อยปรับราคาไปเหมือนท้องตลาดทั่วไปนะครับ วันนี้ขายชิ้นใหญ่เลยแค่ สิบ บาทนะครับนี่เอาเปรียบเทียบกับป้าก็พอนะครับพอนะครับผมนี่ปากนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ น่องไก่นะครับ